โอ้ สุดหมานแล้ว
บักเอฟเอ้ย
โอ้ ได้แล้วค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะตอนนี้ก็บ่าย ค่ำแล้วนะคะ สี่ห้าโมงเย็นนะตอนนี้ พ่อนะคะรอบเย็น พ่อนิ่มก็จะปลูกผักก้านจองนะคะหรือว่าผักพายนั่นเองนะคะ
ได้หลายกว่าลูกอยู่เนาะพ่อปลูก
เออโอ้อุ้มมัดก้าเลยป่ะพ่อ พ่อปลูกจะได้หลายกว่าลูกอยู่นะคะเนี่ย เออปลูกไปทางนู้นละพ่อเอ๋ย ใช่ เราก็รอให้มันโตแล้วก็ไปเอามาปลูกเรื่อยๆนะคะตรงพื้นที่ว่าง
ลองเบิงลองเบิง
ลองเบิงลองเบิง ลองดูก็ไม่เสียหรอกเพราะว่า
มันเสียอยู่แล้ว
ผักพายของเราก็เก็บในนา
ไม่ได้ลงทุนบ่
ไม่ได้ลงทุนอะไรก็แค่ไปดึงออก
ลงแต่แรง
ก็เหมือนกับวัชพืชนั่นแหละค่ะถ้าไม่เอาออกก็ข้าวไม่งาม เราก็เลยต้องย้ายนะคะผักกันจองหรือว่าผักพายออกมาจากข้าว เอามาใส่ตรงที่ไม่มีข้าว น้ำลึกไหมพ่อ พอได้อยู่บ่ถ้าลึกก็ขยับไปตรงที่มัน ไอ้นั่นตรงของพ่อเอามาน่ะมันเล็ก ต้นมันน้อย นู่นเอาไปโนนโนนนู่น เยอะอยู่นะคู่นั้นนะไม่ใช่น้อยเท่าไหร่นะ
เอาทีคือห่างพ่อมาสมัย
ห่างเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะแตกกออยู่บ่
แต่
เออถ้ามันแตกกอนะทำห่างๆไว้เลยพ่อ มีอีกเยอะอยู่แต่ยังมันมันยังเล็ก โอ้ได้เยอะแล้วค่ะ เอามาปลูกอีก วันสองวันก็น่าจะทั่วถึงนะคะ แต่เราก็ต้องรอให้ผักนี้มันโตขึ้นก่อน ไอ้ที่เป็นไอ้น้อยๆน่ะเยอะอยู่ค่ะ โอ้ปีนี้ผัดมีผักกันจองในนาเนาะ เหมาะมากเลย เราก็จะลองทดสอบว่าหอยเชอรี่มันจะกินไหมพ่อ
น่าจะกิน
ไม่เห็นมันกัดนะ ไม่เห็นมันกัดในนาก็ มันกัดแต่ข้าว
มันสบายแล้วงู
<laughs> อือหือ สุดยอดเลยปักไว้ปักไว้เหมือนดำนานะคะ
ต้องบีบไว้
เออ น้องอานไม่ได้บีบมันก็เลยฟู โอ้ เข้าท่าเข้าท่า
ฟูแล้วของเรา เอาผักอันนั้นมาปลูกด้วย
ผักอะไรคะ
ผักขะแยงนา
ผักกระแยงนาต้องเอาแบบชนิดใหญ่นะ ถ้าเล็กนี่ก็มันไม่ได้
แล้วก็ ผักพาย
ผักพายน้อยด้วยเนาะ ลองดูทุกผักนั่นแหละ เพราะว่ามีพื้นที่ให้เราลอง
ผักบุ้งเลย
ผักบุ้งก็ลูกชายเก็บกินทุกวัน
มันจะลามมันหลามมันนี่
เอาไปไว้คนละที่ตรงนู้นก็ว่างเยอะพ่อข้างบนก็ มีให้ที่ทดทดสอบเยอะอยู่ แปลงนาสาธิตเยอะ อีกสองสามวันก็มาเอาได้อีก ต้นกล้าน่ะ ตอนนี้นะมันยังเล็ก
เอาแต่หนองพูด ยังไม่ได้ขึ้นไปหนอง
เออเดี๋ยวลองไปดูไหมพ่อ มันจะค่ำก่อนเนาะ
พอแล้วมัน
ใช่ มันจะค่ำก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเกี่ยวหญ้าให้สามสาวอีก สามสาวก็เพิ่งเอาเข้าคอกเมื่อตะกี้นะคะ แต่ว่าต้องเกี่ยวให้เขา อือหือ คู่หนึ่งก็ได้เยอะเนาะพ่อ
เยอะอยู่
เออ นั่นแหละ โอ้ ฝั่งนี้ก็ฟูแล้วนี่ ที่ค่อยดำนี่ฟูแล้ว
ฮะ ฟังไง
ฝั่งข้างแม่นี่
เฮ็ดยัง
มันฟูอองลองอองลองล่ะ
ไหน
นี่
ต้นหนึ่งมาบอก
ต้นเดียวเดี๋ยวพ่อ สองต้นค่ะผู้สาม <laughs> แค่น้ำเคลื่อนไหวเฉยๆมันก็ฟู ไม่ได้บีบไง โอ้ สุดยอด เดี๋ยวรอดูนะคะว่า อาทิตย์หนึ่งมันจะโตไหม เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูอีกที ผักก้านจองหรือว่าผักพายมันก็จะเป็นทั้งผักแล้วก็ทั้งดอกนะคะ ดอกอ่อนๆมันก็จะอร่อยอยู่ บางคนก็เอาไปลวก เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเอาไปผัดน้ำมันหอย หรือว่าเอาไปปิ้งก็ได้ค่ะ
ไปแอปไปแอป
ปิ้งใส่ใบตองนี่หอม โอ้สดชื่นเนาะ ปลูกยามค่ำๆเนี่ย ก็สุดยอดเลย กินกับส้มตำก็โอ้ยอร่อย ถ้ามีเยอะๆนี่ส่งตามร้านส้มตำก็ยังได้เลยนะ ถ้ามันได้ผลนี่พ่อนิ่ม
ฮะ
เราก็ปลูกผักอันนี้ไปเลยเนาะ
แปลงนี้บอก
ใช่ มันยากไงทำทำนาก็ยากมันน้ำก็เอาไปไหนไม่ได้น้ำขังนะคะนา นาผืนตรงนี้น่ะ ถ้าทำนาก็ต้องหยอดแต่หัวปี
เขามาเห็นเขาว่ามันเกิดเองวะ
เออกลัวแต่เขาว่ามันเกิดเองนั่นแหละ เขาก็มาเก็บเลยแล้ว ไม่ขออนุญาตนะจ๊ะเพราะว่าผักมันเกิดเอง
ก็น่าจะพกไพ่หลายแท้
ขอในเด้อ คนเด้อไงผักพาย พ่อต้องหาป้ายมาติดบอกว่าผักปลูกนะคะ บ่แมนว่ามันเกิดเองเด้อค่ะล่ะ เรียบร้อยนะคะโอ้ยได้เยอะเชียว
ให้เราตัวนะพี่
นี่มันฟูมาถึงนี่แล้วสองค่ะพ่อนี่ อันนี้อันนึงนี่ลอยองลองเลย แล้วก็อันที่สองก็นู่นใกล้ๆพ่อนั่นแหละนะคะนะ ฟู เอออย่าทำน้ำ เคลื่อนไหวหลายได้มันจะฟูหมดได้ บีบไว้ ข้างหน้าพ่อน่ะเดี๋ยวล้มๆนะไม่ได้ฟูบ่
มันหัก
เออไม่เป็นไรมันหักเดี๋ยวมาเอาอันนี้นี่ นี่นะคะเห็นพ่อนิ่มก็เพิ่นใส่เบ็ดไว้อยู่นะคะ ตอนที่เราไปหาเก็บผักกันจองเดี๋ยวตามไปดูค่ะ ว่าจะหมานไหม
นี่เรามาเสียบนะ
เราเสียบไว้เลย เพื่อพรุ่งนี้เช้าได้มายาม ใส่ไว้กี่หลาง
หลายอยู่นะ
อ้าวอันนี้ก็เกี่ยวแล้ว ยังไม่ทันไร
ปลาน้อย
ปลาน้อยมาตอด อืม นี่พ่อนิ่มก็จะสัญลักษณ์นะคะ ใส่อะไรวะนี่สังกะสีบ่
บ่ติด
นี่
อันนั้นนะ
ปลาเล็กก็มาตอดแป๊บๆอยู่
เออนี่ หลายหลังอยู่พอแล้ว
จะพอได้หมานอยู่บ่
นัว
ฝั่งนู้นก็ใส่บ่ โอ้ถ้าถูกลองเนี่ยเด้อ
รู้สึกว่าถูกแล้วนะ
ฮะ
ถูกแล้ว
ไหน ไปดูสิเพิ่งเสียบไปประมาณสามสิบนาทีนี่แหละ ปลาอะไรจ๊ะ
ปลาข้อน้อย
ปลาข้อล็อก หือ เกี่ยวแล้วบอกพ่อ โอ้ สุดหมานแล้ว
ใส่ไปแป๊บเดียวได้นี่
เออสามสิบนาที
โอ้
หมานหมานหมาน
ใส่ไปสิบสี่หลาง
โอ้ นี่นะคะเลาะไป ข้าวเขานะงามมากเลยนะนี่เพิ่นอันนี้นาหยอดนะคะ ของเรานาดำ
เราทำไมไม่มีปลา
นาเราไม่มีข้าว เดี๋ยวพ่อนิ่มถ้าถูกก็เดี๋ยวค่อยร้อง
ตรงนั้น สองสาม
โอ้ไปดูสินะกอข้าวเห็นไหวอยู่นั่นน่ะ โอ้รีบเอาเลยถ้าถูกแล้ว
โอ้ ตัวบักเอฟเลย
โอ้
ว้าว
ได้แล้วค่ะ
ไอ้ปลาดุก
เอารีบแกะเอาเลย
โอ้
โอ้ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ
ได้สองแล้ว
ได้สองตัวเอาแล้วสุดหมานแล้วแค่นี้ก็
อามารูน
ไปดูใกล้ๆกันค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี โอ้ได้สองตัวเลยปลาช่อนหนึ่งปลาดุกหนึ่ง เอาไปเงียงไปซ้ายนั่น
อืม
นี่ แค่นี้ก็สุดคุ้มแล้วค่ะนะคะ
พอแรงแล้ว
พอแรงพอปุ่นแล้วค่ะนะคะ ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ